จะมองเห็นอารมณ์พวกนี้หยาบทุกข์ เผารุ่มร้อนไฟแห่งอารมณ์ไฟแห่งกิเลสตัณหาเนี่ยเผาไหม้สัตว์โลก ซึ่งไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีวันจบสิ้นผู้ที่ยังไม่เห็นโทษของมันผู้ที่ยังประมาทอยู่ ก็จะชอบติดในรสรูปรสกลิ่นเสียง พระพุทธเจ้าใช้คำว่ารูปรสกลิ่นเสียงนะ กามารมณ์ ภายนอกอายตนะภายนอกภายในเนาะ ก็จะเห็นเป็นของดีก็จะเห็นเป็นของดี เขาก็จะชอบทำความเจริญเรียกว่าพัฒนาโลกมันก็จะพัฒนาแบบโลก ซึ่งไม่มีวันจบสิ้นไม่มีวันสิ้นสุดที่ตัณหาราคะที่จะพัฒนา ที่ยิ่งพัฒนาทางโลกเนี่ยมองดูเลยเหมือนดีเหมือนงามแต่ก็เป็นการทำลายธรรมะธรรมะ ยิ่งส่งเสริมกิเลสตัณหาฟุ้งเฟ้อไปเมื่อไหร่นะความสะดวกสบาย มาเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ นั่นคือการส่งเสริมกิเลสตัณหา ให้ฟุ้งมากขึ้นเท่านั้น เห็นไหม สร้างตึก สูงเฉียดฟ้าว่างั้นมีเงินเป็นแสนล้านเป็นล้านล้านอ่ะโอ้โหถ้ามาเอามากองใส่เหมือนภูเขาโลกานะก็ยังไม่พอหรอก ตายไปไม่รู้กี่รุ่นแล้ว ก็ยังไม่เห็น สัจธรรมตัวเนี้ย เรียกว่าไม่เห็นธรรมะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นความเป็นอนิจจังทั้งที่เกิดขึ้นให้เห็นอยู่ตลอดเวลา การเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมนุษย์ทั่วไปสัตว์โลกทั่วไปจะปฏิเสธสัจธรรมการเกิดแก่เจ็บตาย เราก็จะได้เห็นกระแสหมอดูทุกวันนี้ หมอดู ผู้วิเศษทั้งหลายซึ่งศาสนาพุทธเราไม่มีนะแต่พวกเราก็เรียกตัวว่าเป็นชาวพุทธเพราะเราไม่ได้ศึกษา พุทธศาสนาไม่ได้พูดถึงเรื่องผู้วิเศษ ไม่ได้พูดถึงฤทธิ์แบบนั้น ไม่ได้พูดถึงความอัศจรรย์แบบนั้นไม่ได้พูดถึงปาฏิหาริย์แบบนั้น ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริบริหาริ ก็คือธรรมะคือคำสอนผู้ทำตามผู้ปฏิบัติตามผู้เข้าถึงจริงๆอ่ะจะรู้ ว่าพระธรรมคำสอนนี่แหละคือปาฏิหาริย์ที่แท้จริงทำให้คนต่างจากสัตว์ดูดีๆกำลังมั่วกันอยู่โลกมนุษย์วุ่นวายอยู่ ชี้หน้าไอ้นี่เลวไอ้นี่เลวไอ้นี่ร้ายกาจ ไม่เคยชี้หน้าตัวเองเลยว่าตัวเองเลวตัวเองดีส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นเรื่องของกิเลสตัณหา จะชี้ออกจากข้างนอกแต่ธรรมะมันชี้เข้าทางในชี้เข้าไปว่าผู้มีความรู้สึกตัวจะชี้เข้าไปในใจตัวเองว่าตัวเองกำลังคิดอะไรเกิดอะไรอยู่ ก็จะพัฒนาจิตใจตัวเองแก้ไขตัวเองแต่ผู้ที่ชี้ออกข้างนอกก็จะไปแก้ไขคนอื่นซึ่งผิดหลัก การพัฒนาพวกเราก็มุ่งไปสู่วัตถุเห็นไหมโลกมันจะมุ่งไปสู่วัตถุจนลืมพัฒนาจิตพัฒนาใจซึ่งเป็นฐานใหญ่ใจนี่แหละใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทุกวันนี้กระแสโลกยิ่งรุนแรงเปลี่ยนแปลงด้วยกระแส เราก็ยิ่งจะเห็นแยกแยะออกได้ว่าคนยิ่งไม่มีความรับผิดชอบต่อบุคคลอื่นต่อสังคมเลย การฆ่าคนก็แบบใหม่ทุกวันนี้ฆ่าด้วยวาจาฆ่าด้วยคำพูดฆ่าแบบไม่มีบาดแผลก็คือวาจาเลยแหละทำลายกันยิ่งกระแส โอ้โหเฮกันไปเฮกันมาเราจะเห็นเลยว่าน่ากลัวมากน่ารังเกียจมากพูดทำลายคนอื่นแล้วก็เฉยอย่างมากก็ขอโทษว่างั้นจะพูดถึงเรื่องโลกถ้าขอโทษแล้วมันหายไม่รู้จะมีกฎหมายไว้ทำไมฆ่าคนตายแล้วบอกว่าขอโทษว่างั้นไอ้คนตายมันตายไปแล้วหรือมีกระเช้าดอกไม้ไปกระเช้าผลไม้ไปขอโทษกันแค่นี้การฆ่ากันสมัยนี้ฆ่าเลยกระแสไม่เหมือนสมัยก่อนเมื่อสมัยก่อนเอาปืนไปยิงเอาหอกเอาสังเอาอีดาบไปฟันฆ่ากันแบบแต่ทุกวันนี้เปลี่ยนโจรก็เป็นโจรแบบใหม่โจรแบบใหม่ตอนนี้ปล้นกันในโทรศัพท์ ขโมยกันในโทรศัพท์เขาเรียกว่า ทางออนไลน์ <laughs> ค้าขายก็ทางออนไลน์ใครไม่มีกระแสไม่มีสื่อเนี่ยตาย เพราะสื่อทุกวันนี้ก็เหมือนองค์กรอิสระไม่รู้อิสระแบบไหนมีพรรคมีพวกชิงทุกวันนี้จะฆ่ากันไม่ได้ฆ่าแบบอย่างอื่นนะฆ่ากันในทางออนไลน์ โดยใช้โวหารใช้ปากฆ่าแบบไม่มีบาดแผล ฆ่าทีละหลายๆศพนะโอ้โหร้ายกาจมากสงครามแบบใหม่ ซึ่งกำลังใช้กันแบบมั่วซั่วหรือว่าไงไม่ค่อยระมัดระวัง ไม่ต้องระวังไม่มีวุฒิภาวะด้วยซ้ำไปเอามันเอากระแสเอากันให้ตาย ซึ่งขัดหลักกับศาสนาเรามากเลยนะความมีเมตตากรุณา ฮะ เราจะมองให้เห็นว่า ยุคสมัย เปลี่ยนไปทุกวันนี้ก็มีอาจารย์ขลังเยอะแยะมากมายพระกลายเป็นหมอผีก็มีโลกแห่งวิญญาณซึ่งขายได้ตลอดนะ เรื่องภพชาติขายได้ตลอด เราจะได้เห็นเลยว่าไปหาพระปุ๊บเนี่ยโอ้โหอดีตชาติอย่างนั้นอย่างเงี้ยเราไม่ได้มาตัดภพตัดชาตินะเรามาฟื้นหา บางทีไปนั่งหลับฝันไปก็เอาแล้วเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเป็นตุเป็นตะ โดยขาดหลัก ศีลสมาธิปัญญาขาดหลักกับพระธรรมคำสอนมากรู้ไหมพระธรรมคำสอนของพระเจ้าเนี่ยศีลสมาธิปัญญา อริยสัจสี่เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยพวกนี้ยังไม่ได้ฝึกฌานเลยฝึกสมาธิเลยเก่งกันนัก นอนเสพกามอยู่แหมยังพูดถึงยังเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่เลยพวกเสพกามเนี่ย เรียกว่ายังคล่องอยู่มันจะเป็นมีฌานมีสมาธิได้อย่างไร แค่แต่งตัวใส่รูปคำเนี่ยนะศาสนาพุทธเราสอนดับทุกข์และวิธีดับทุกข์เท่านั้นนะ ผู้ยังไม่เห็นคุณค่าของธรรมะของใจตัวเองก็จะไม่รู้จัก ดูเราเหมือนเจริญนะศาสนาแต่มองดูดีๆเหมือนกำลังเสื่อมอย่างมหันต์เลยเสื่อมในพระธรรมใจคนในเสื่อมไปลุ่มหลง ดับทุกข์ด้วยวิธีแปลกๆดับทุกข์ด้วยการทำบุญว่า จะดับทุกข์ได้เราต้องการปฏิบัติเท่านั้นนะเห็นไหมสมัยก่อนที่นี่ทุกข์หนอที่นี่วุ่นวายหนอจิตใจมันวุ่นวายมันทุกข์เพราะความคิดไง จนดับความคิดดับสังขารลงได้สังขารุเปกขาญาณเห็นไหม ดับความคิดนี่แหละหยุดคิดนี่แหละเรียกว่าอุเบกขาได้ เราถึงจะรู้ ว่าทุกข์ที่แท้จริงก็คือจิตนั่นเอง ร่างกายของมนุษย์ของสัตว์โลกเนี่ย มันประกอบด้วยกายแล้วก็จิตเห็นไหม ร่างกายเราก็เหมือนหุ่นยนต์จิตก็เหมือนกับผู้ควบคุมหุ่นยนต์นั่นแหละเหมือนชิปตัวหนึ่งที่จะสั่งงานผ่านสมองผ่านเส้นประสาทจากอายตนะ ถ้าเราไม่เข้าไปทำให้ผู้ควบคุมนั้นมีสติมีปัญญา มันก็จะลุ่มหลง ทำลายล้างเผาไหม้ อะซึ่งวิธีพระพุทธเจ้าก็บอกอานาปานสติเนาะทำไม่มากเจริญไม่มากไม่ใช่ไปบวงสรวงอ่อนวอนร้องขอไปนั่งคิดอธิษฐานเอา หลวงตาเห็นอาจารย์ขังที่ก็ว่าไปเอากามหมูมานะ ซากสัตว์อะ จะเอามาเขียนยันอะไรเนี่ยเราไปห้อยไว้จะทำให้ปราบภูตผีปีศาจว่างั้นอย่าลืมแล้วนะไม่ใช่พุทธนะจะไปปราบมันทำไม ปราบตัวเองนะ มึงไม่เชื่อเรื่องกรรมไงศาสนาพุทธกรรมเป็นการกระทำนะ หลวงตาเห็นแล้วโอ้ยสังเวชใจ โง่อะไรนักหนาขนาดนั้นนะเนาะโอ้ก็มีแต่คนบ้าอะไรไปซื้อมันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะเขียนอะไรใส่ก็ไม่รู้อ่านก็ไม่ออกกลายเป็นไสยศาสตร์ไม่ใช่พุทธศาสตร์ พุทธศาสตร์ไสยศาสตร์มันตรงกันข้ามเลยไสยศาสตร์แปลว่านอนหลับไสยศาสตร์แปลว่านอนนอนหลับศาสตร์ของผู้หลับศาสตร์ของผู้ งมงาย ผู้หลง พุทธศาสตร์เป็นศาสตร์ของผู้ตื่นตื่นด้วยปัญญาตื่นด้วยสติเพราะฉะนั้นจุดใหญ่ก็คือฝึกสติเจริญสติขอให้มีสติไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราได้ถ้าเอากระดูกหมูมาแขวนแล้วมัน <laughs> โอ้ยมันก็ไม่ต้องทำหาอะไรแหละ แล้วจะมีศาสนาไว้ทำไมอ่ะถ้าโง่ขนาดนั้นนะเนาะก็ไปนับถือแยกออกไปซะตอนนี้น้ำผึ้งหยดเดียวนี่เขาว่ามีพระไว้ทำไมวะ เอาไว้สวดศพมั้ง มีพระไว้แค่สวดศพทำพิธีกรรมมั้งมีพระก็ต้องเอาปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์สิมันไปกันไกลมากเลยนะเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ ไม่ใช่เพราะศาสนานะไม่ใช่เพราะพระภิกษุนะ คนในบ้านในเมืองนี่ก็ไปกันใหญ่แล้วตั้งพรรคการเมืองก็ไม่อยากเป็นรัฐบาลก็มีแต่พรรคมีคน ได้คะแนนเสียงคนเดียวได้สสคนเดียวก็อยากเป็นรัฐบาล บางพรรคมีสสแค่คนเดียวสองคนสามคนก็เป็นรัฐมนตรีได้แต่พรรคบางพรรคได้ตั้งเยอะแต่ไม่อยากเป็นรัฐบาลอยากเป็นฝ่ายค้านอย่างเดียว มันก็มีเรื่องประหลาดอย่างนี้นะเสียสละมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ มันแปร <laughs> มันแปรเปลี่ยน มา จริงๆนะ พระเราก็บวชมาหาเงินหาทองไง ไม่ยิ่งหาผัวจะหัวหาเงินโบราณอีสานว่ายุคนี้เป็นยุคไม่ยิ่งหาผัวจะหัวหาเงินว่าซั่นเจ้าหัวก็หมายถึงพระ หาแข่งกันแล้วก็โยม เนี่ยว่าภาษาอีสานเนาะมันยังขักเสียงในฟิล์ม สาวแม่ห้างขายยาเสน่ห์ว่ารู้จักบ่ทุยสาวแม่ห้างขายยาเสน่ห์ผัวเจ้าของก็ยังป่าอยู่ยังหาทำเสน่ห์ขายผู้อื่นกุ๊บอยู่พวกซื้อก็ซื้อเลยเนี่ยแฟบก็เป็นวัตถุมงคลในเด็กคู่มือนี่เสกวันสอดสบู่เนี่ยโอ้ยโลกนี่เต็มไปด้วยคนบ้าเลยเราไปบอกว่า สบู่ปลุกเสกว่าสัน เอาไปถูแล้วรวยว่าสันว่า โอ้ยหามเอ้ยมึงจะไปเห็นงานอย่างยากลงไปแซวหรือไม่ยากกันป่าหลังมันจะรวยดี เอาไปเอามาเลยเป็นวัตถุมงคลว่างั้น หลวงตาไปกาฬสินธุ์วันนั้นวันที่ไปรับรางวัลมีญาติธรรมเยอะมากมาขอวัตถุมงคลหลวงตาบอกกูไม่มีวัตถุมงคลมีแต่ใจที่เป็นมงคลไม่มีให้หรอกอยากได้ไปทำเอาเอง ไปสร้างเอาเองความเป็นมงคลเนี่ยมีแต่ศีลธรรมนั่นแหละที่เป็นมงคล อย่างอื่นไม่มีหรอกสำหรับหลวงตานะมงคล38อเสวนาจะพารานัง คบบัณฑิตเป็นมงคลอย่างยิ่งอ่ะคบบัณฑิตสนทนาคุยกับบัณฑิตปูชาจะปูชนียานังเอตมังคารมุตตมัง บูชาผู้ควรบูชาเป็นมงคลอย่างยิ่ง มาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตมังคารมุตตมังอุปถากบิดามารดาเป็นมงคลอย่างยิ่งมงคล38เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุเลยพระพุทธเจ้าสอนเรื่องมงคล มีแต่ความประพฤติปฏิบัติที่เป็นมงคล นักจิตวิทยา กับหมอดูมันก็ไม่ต่างกันหรอกคาดคะเนคำนวณนะแต่ดีหน่อยเขาบอกเขาไม่ได้ใช่ว่าเป็นหมอดูคนนั้นต้องเป็นอย่างเงี้ยนะจิตใต้สำนึกอ่ะ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยมันจะต่างอะไรกับหมอดู <laughs> ไม่ใช่สัจธรรมไม่ใช่ปัญญาญาณศาสนาพุทธเรื่องสติเรื่องศีลสมาธิปัญญาถ้าไม่มีสมาศีลสมาธิเห็นไหมไม่มีสมาธิไม่มีปัญญา การได้พบภิกษุนี่แหละเป็นมงคลใช่ไหมทุกวันนี้ไปพ่อพระแล้ว โอ้ยไปไกลๆครูบาทุยก็เห็นมาไปใส่เบ็ดพ่อพระโอ้ยยังเป็นช่วยเนาะหมานบ่เนาะกูบ่เลยเพราะว่า มันเกี่ยวหยังกับพระเห็นมาคนกูเมื่อยตะกี้เนี่ยโอ้ยพ่อพระพ่อเจ้าเนี่ยเป็นมงคลเป็นมงคลอย่างยิ่งตอนนี้เจอพระธุดงค์เดินอยู่แถวๆข้างถนนนะเนาะเป็น <laughs> จักเป็นมงคลหรือเป็นบาปบุคุมือเลยจอดปุ๊บเท่านั้นละเอาน้ำให้โอ้ยอยากได้ผ้าไตรพะวะขันเอาผ้าไตรให้อยากเอาเป็นเงินไปซื้อเอาได้บ่พะวะเปลี่ยนเป็นเงินอีกแล้วนะมันก็เลยไม่เป็นมงคลแล้วทุกวันนี้ จำไว้มงคลจริงๆเนี่ยคือประพฤติดีความกตัญญูกตเวที นั่นแหละคือมงคล การมีศีลมีธรรมที่จิตใจที่มีศีลมีธรรมนั่นแหละคือใจที่เป็นมงคล ไม่มีหรอก ทุกวันนี้ก็พูดกันนะ ไอ้พวกอะไรนะพวกไม่มีตัวตนพวก อวตารอย่างเงี้ยโอ้โหพวกนี้น่ามีหน้าที่ด่าอย่างเดียวเหมือนฝ่ายค้านแต่หาตัวไม่เจอหรอกอย่างเงี้ยเชื่อมันได้ขนาดตัวมันยังไม่ยอมรับตัวมันเลยบ้ามากคนทุกวันนี้งานการก็ไม่ทำมันเนาะ มีหน้าที่ด่าคนอื่นอย่างเดียวโอ้มีอาชีพแบบนี้ด้วย แปลกสมัยนี้มันไม่เป็นมงคลสักอย่างเลยความประพฤตินะ คนดีก็ไม่รู้เป็นยังไงทุกวันนี้ เนี่ยเขากำลังจะโยงว่ามาถามหลวงตาเลยเรื่องการเมืองหลวงตาบอกโอ้โหพระ เลือกตั้งยังไม่มีสิทธิ์เลยก็ไม่ให้พระเลือกตั้งนะ แล้วเราจะไปยุ่งกับการเมืองได้ยังไงก็เขามาถาม กูก็พูดไปความจริงนะหลวงตาก็พูดความจริงมึงมาถามกูก็พูดความจริงถามหลายครั้งก็เลยตอบไปมันก็มาถามหลวงตา เป็นไงประเทศไทยได้นายกใหม่กูไม่เห็นมันใหม่ตรงไหนกูก็เห็นพวกหน้าเดิมๆแล้วกู แค่เปลี่ยนกันไปสลับกันไปกันมา <laughs> มามึงจะเลือกพรรคไหนเลือกสสยุคไหนก็ได้แต่พวกเดิมๆนี่แหละ หลวงตาก็พูดอย่างไงก็พูดความจริงอะเนาะเขาบอกอยากได้นักการเมืองที่ดีมันมีเหรอกูว่า เอ้าถือว่ามีก็แล้วกันก็ได้ว่าไง แต่สำหรับหลวงตานะมันก็มีแต่พวกเดิมๆการเมืองมันกระทบเหมือนกันนะ กับปากท้องจริงไหม แต่สำหรับเราเป็นพระเนี่ยมันไม่ยุ่งหรอก กระทบไม่กระทบมันก็เป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของโลกแต่เขามาถามหลวงตาก็พูดให้สติแค่นั้นแหละแต่สำหรับหลวงตาไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายนะเมื่อก่อนก็มีแต่เหลืองกับแดงตอนนี้ก็เป็นสามก๊กไงส้มน้ำเงินแดง <laughs> โอ้ได้สามก๊กพอดีแต่สามก๊กนี้ก็พวกเดียวกันนั่นแหละแยกออกมาจะให้กูไปเล่นการเมืองกูไม่ไปกูจะบวชเขาชอบเขาก็ไป <laughs> นี่พูดถึงมุมมองของหลวงตาเขาถามนะจริงหลวงตาไม่นั่นหรอกใครเป็นก็เป็นไปก็ทำไปหน้าที่ใครหน้าที่มันหลวงตาก็ทำหน้าที่หลวงตาพวกเราเป็นชาวพุทธชาว ไทยเราก็ทำหน้าที่เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินไปต่างคนต่างช่วยเหลือกันหลวงตาช่วยแนะนำหน่อยนักการเมืองที่ดีมีไหม ที่ดีๆไม่รู้นะหลวงตาว่าสำหรับคนดีเขาคงไม่ไปเล่นการเมืองละมั้งก็ว่า <laughs> หรือยังไงหลวงตาก็ไม่แน่ใจ มันจะมีดีไม่ดีดีมากดีน้อยเนาะประมาณนี้เราว่าโอ้ช่วงนี้มีคนมาถามเรื่องการเมืองเยอะ หรือจะให้กูลงเลือกตั้งพรรคไม่รู้พรรคสีอะไรนะสีเหลืองเหรอ สีกัก โอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะใครก็ทำหน้าที่ไปเนาะ เข้ามาเป็นผู้บริหารเนาะรัฐบาลก็บริหารไปเนาะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับผลงานนั่นแหละจะให้มันถูกใจเราทุกคนก็ไม่ถูกใจแล้วเนาะอีกเลือกตั้งใหม่ก็ได้ชนชุดเดิมนี่แหละ มึงจะเลือกตั้งกี่ครั้งก็คนชุดเดิมนี่แหละ พวกนี้แก่ตายมันก็เอาลูกเอาหลานมาเล่นอยู่ดี <laughs> จริงไหมล่ะก็ชุดเดิมเนี่ยเอาว่ากันไปนะจนกว่าจะตายจากกันไปแต่อย่าทิ้งความเป็นชาติ เราชาติไทยเนาะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องเป็นหลักจิตหลักใจของพวกเรา ใครจะเป็นยังไงก็ไม่รู้พวกเราก็ตั้งใจปฏิบัติกันแล้วกันนำตัวเองออกจากทุกข์เนาะ ให้พ้นออกจากโลกซะไม่เบื่อบ้างไง ถ้าหลวงตาเนี่ย บอกว่าโอ้กูไม่อยากอยู่เลยทำไมกูอยากเมื่อไหร่จะตายก็ไม่รู้กูเนี่ยจริงไม่ได้พูดเลยไม่ได้เสียดายเลยนะไม่ได้เสียดายตัวเองพูดถึง ขี้เกียจกินข้าว เดี๋ยวกินเดี๋ยวขี้เดี๋ยวเงี้ยแบกมันหนักนะแบกธาตุแบกขันนี่เนาะอย่างไอ้จ่อยมันบอกว่าหลวงตาจ่อยมา ผมขอล่วงหน้าไปก่อนหลวงตาไม่ตายง่ายหรอกนะ <laughs> โอ้มึงอย่ามาเย้ยกูเลยจ่อย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ยังมีกรรม เกิดแก่เจ็บตายอย่างเงี้ยไม่เบื่อบ้างไงเนาะ มันสิวิไลตรงไหนว่าโลกภพไหนก็ เกิดภพไหนมันทุกข์ภพนั้นแหละ จริงๆจะเกิดไป31ภพเนี่ยดูเนี่ยมันมีวิญญาณไหมล่ะวิญญาณเนี่ยมันยังไม่ตายพวกเราเนี่ยมีวิญญาณแล้ววิญญาณมันก็อยู่ในขันธ์เนี่ยเห็นไหม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะไม่ใช่ตายแล้วไปเป็นวิญญาณเป็นผีมาหลอกนะ มันก็ประหลาดทุกวันนี้ถ้าเรื่องเราเรียกว่าภพว่าภูมินะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้พูดถึงวิญญาณผีมาหลอกอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังหลอกตัวเองอยู่ หากินกับวิญญาณหากินกับผีอยู่เนี่ยขายบุญอยู่เนี่ย นะ ทั้งหมดทั้งมวลพวงที่พูดมาให้ฟังเนี่ยพูดสัพเพเหระ เพื่อให้กำลังใจเนาะ พวกนักปฏิบัติพูดให้เกิดความเบื่อหน่ายโลกเบื่อหน่ายสงสารจงปฏิบัติเพื่อพ้นออกจากโลกนี้เสียโลกนี้โลกหน้าโลกไหนๆก็ให้พ้นออกทุกโลกอานาปานสตินี่ศีลสมาธิปัญญาทำให้มากเจริญให้มากให้มันพ้นออกจากโลกจริงๆพ้นออกจากภพจริงๆพูดให้ถึงความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดของโลกสัตว์โลกทั้งหลาย มันไม่เป็นผลดีเลยการเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่งเกิดภพไหนภูมิไหนมันก็ทุกข์ทางนี้ เกิดเป็นอะไรมันก็ทุกข์ทางนั้นแหละเพราะสาเหตุของทุกข์ก็คือการเกิดนี่แหละ เพราะฉะนั้นไม่อยากทุกข์อยากพ้นทุกข์ก็อยากเกิดขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจเจริญอานาปานสติโลกมันก็เป็นของมันอย่างนี้ต่อไปมันก็จึงเป็นของมันอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องหยุดที่เราไม่ต้องไปเรียกร้องความยุติธรรมจากใครยุติธรรมที่เรา ไม่ต้องไปค้นหาคนดีที่ไหนค้นหาที่ใจเรา อยากคบคนดีอยากเจอพระที่ดีเราต้องปฏิบัติให้เป็นพระให้ที่ดีให้ได้ไม่ต้องไปหาที่อื่น มันไม่ยากมันต้องไปหาคบที่อื่นอยากคบบัณฑิตเราก็สร้างจิตใจตัวเองนี่แหละเป็นบัณฑิตไม่ต้องไปหาที่อื่นบัณฑิตก็ทำให้มากเจริญให้มาก ด้วยศีลสมาธิปัญญาอานาปานสติ ที่พูดมาเนี่ยก็ให้ทำให้มันแจ้งแจ้งในทุกข์แจ้งในความดับลงแห่งทุกข์เนาะส่วนโลกก็เป็นยังไง เราก็มองดูก็ สารพัดธรรมดาธรรมดาธรรมดาให้เป็นธรรมดาใจให้เป็นธรรมดาให้เป็นปกติจนได้เนาะโอ้ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วเนาะเพิ่งได้นอนเพิ่งได้พักผ่อนเต็มที่เมื่อคืนเนี่ยเห็นไหมคนมีกรรมหลวงตามีกรรมเยอะ ไม่พระรับเงินไม่พระรับทองก็มาขอเงินกับพระ ทั้งที่พวกมันก็วิ่งหาเงินอยู่ว่าไงไม่รู้หาอีท่าไหนไม่มีเงินเนาะบอกให้อยู่เฉยๆไม่ได้เลยนะอยู่เฉยๆก็ไม่มีอ้าวมึงหาก็ไม่มีอยู่เฉยๆไม่ดีกว่าเลยอยู่เฉยๆก็ไม่มีเหมือนกันว่างั้น โลกมันก็เป็นอย่างนี้โลกแห่งตัณหาโลกแห่งกิเลสราคะ ไม่มีทางสิ้นสุดจิตใจที่รุ่มร้อนเสื่อสายแส่สายโลกของจิตย่อมเสือกย่อมใสนะสายไปตามสัญญาอารมณ์เพราะฉะนั้นทำให้มากเจริญให้มากซึ่งอานาปานสติเนาะประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญานั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ขอสาธุการด้วยธรรมสาธุ